สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยง ก็กำลัง เอ่อเคลียร์เคลียร์ต้นไม้ออกนะคะ เอ่อจะทำทางเข้านา พอดีสองปีก่อนเรามาทำให้พ่อแล้วนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทเราเอง เอ่อทำได้ครึ่งหนึ่งคราวนี้ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งพ่อก็จะทำอีกนะคะ ก็เคลียร์โพนออกเพราะเนี่ยมันมีโพน พ่อตัดไม้ออกหมดแล้วเหลือแต่เคลียร์ จะเอามาเอาดินโพนมาทำทางนะคะ ถ้าไม่พอเราก็คือจะเอาดินนา ลอกลอกนาใส่ในนาเนี่ยแหละ เพราะทำทางไม่ได้ทำใหญ่มากทำพอดีพอดี เราก็เอาแมคโครมาเมื่อวานตอนเย็น ตอนเช้ารถดำมา นี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ ว่าในเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องสิเที่ยงอีกแหละ จะเที่ยงอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเอารถดำกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปเอารถดำกันดีกว่านะคะ รถดำเราจอดไว้นู่นนู่นพี่น้อง แต่ว่าเวลาจะมาเราต้องวิ่งอ้อมมา เพราะว่าไม่มีทางมา ไปกันนะคะ ทุกคนยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องสาวยุ้ยดั้มซิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ปีนี้ผิดพลาด โอ้ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง ไปก่อนค่ะ